ขอแสดงความขอบคุณขอบใจแล้วก็สุดทีหูซึกเป็นเกียรติดีใจหลายทีทั้งท่านผู้แทนในมีความสนใจและก็มีความตั้งหนาเพื่อประกอบส่วนให้การแก้ไขบรรหายาเสพจิตนี้ให้ได้รับผลและมีประสิทธิผลในต่อหน้าราขาราพระจ้าขออนุญาตสี่แจ้งต่อคำเห็นของบรรดาฐานผู้แทนแต่ขออภัยมันจะบเป็นโลจิสต์บันไดจะตอบไปตามคำถามที่บรรดาท่านมีความเห็นทัานเนาะ และป <c oughs> ัญหาที่หนึ่งที่บรรดาทานหลายทานผู้แทนได้มีความเห็นว่าการศึกษาอบรมโฆษณาศึกษาอบรมเนาะให้ประชาชนทุกสันคนเข้าใจให้ทุกองค์การจะตั้งและทุกผัก่วนเข้าใจต่ออื้นทีของยาเสพติดนี่ตัวนี้มันได้น <c oughs> ี่คำสั่งของกรมการเมืองแล้วขอเสนอให้ผู้แทนอ่านขักแน่ อาะเจ้าขึ้นดาวพุท่านขึ้นจิมพันแต่อานเนาะอานคักนแน่หลังจากนั้นมีคําสั่งอีกตืมของสภาแล้วก็มีอีกของนายกก็มีของข้าพระเจ้าเองก็เ,เสริมอีกและเ,เสริมแล้วยังบ่แล,แล้วลงไปซีน้ําอีกอยตละแข้งเนาะแล้วเวลาประชุมกรม,มการเมืองเวลาประชุมคณะรัฐบาอประชุมคณะบริหารงานศูนย์กลางผักก็ยุหันเพื่อนก็ได้เผยแผ่คักแน่อีกหมาะ และากองชุมรัฐบาลเปิดกว้วงเชิญมาบดเจาแข้งและตะมิทีทุกองค์การจะตั้งมหาส่วนเขามาห่วมเป็นกระบอกหมอบอีกเด้อมอบแล้วเอกสารเนี่ยเอาไปอ่านเบิ่งแต่ว่ามาหอดมือน,นี่กับย่งค่ากันเบาอยู่ว่าการโฆษณาศึกษาอบรมนี่บัรทัวถึงตำรวจเทศเบอทัวถึงองค์การจะตั้งการปกครองนี่บัรถทัวถึงและตัวนี้ขับไปเจ้าคือ่าบรรดาทานย่นอีกกับเป็นประทานสภา,าขันแข้งเป็นคณะประจำผักแข้ง และเมื่อถามประธานป้องกันาศาสตร์ป้องกันความสงบแข็งเบิงวา het, ่าเพิ่นเฮ็ดบ่หรือบ่เฮ็ดและเพิ่นได้มอบให้เขาเจออ้าบ่และอยู่หันทามีการแตง่งตั้งอีกอยู่แข่งหันประธานเจ้าแข้งเป็นประธานตำรวจทหารเป็นรองประธานเนาะแล้วก็องค์การจะตั้งต่างๆท,ทุกภาคส่วนเขาเป็นคณะแก้ไขแข้งไขแข้งมันบ้านไผบ้านมันแลือมฮอดมื้อน,นี้วันดาท่านผู้แทนยั่งสนทนากันอยู่ว่าสิเอา20% 30%บ่ข้าพเจ้าขออ่านอ่า <c oughs> คำสั่ง02ของกรมการเมืองนหนึหน่งหนึ่งสู่บรรดาฐานฟังต้องยกระดับสกัดกันและแกะ้ไขผลหายยาเสพติดให้เป็นหน้าที่ต้นต่อทางด่านสังคมและเป็นส่วนหนึ่งในเวลาแห่งศาสตร์ต้องพุกระดมการเข่าห่วมของทั่วสังคมให้แข็งแห้งต่อเน,นื่องและเหให้ไทยได้70-80%ของบ้านทั่วประเทศปลอดยาเสพติดอย่างแท้จริง อันนี้จะได้วงเล็บทั้งหนา à, สองร <laughs> <x 2> ังสองเนาะแล้วการพวกทานสีแป้งคำั oh, uh ่งของกรมการเมืองกับกับแป้งหรือว่าสีเฮ็ตไดกกับเฮ็ดเนาะหรือบางทานก็ว่าเออเฮตไทยอ่าสามหลักการเถอะนะเนาะเป็นมืออาชีพเด็ดขาดตรงใช่เถอะนะกัเพิ่มเป็นซีกับเพิ่มกับโบเป็ยนยังเนาะอันนี้ครับพรเจ้ากับอยากให้บรรดาทานอ่านเบื้องก่อนเพราะว่าบางเทื่อนี่คือสีบวันได้อ่านเนาะแล้วกับการศึกษาอบรมการโฆษณาเนี่ยครับคือว่า ทว่วสังคมนี่แะทุกการจะตั้เนาะแข้งกลุ่มแข้งเมืองกลุ่มเมืองบ้านกลุ่มบ้านกระซ่วงกลุ่มกระซ่วงแผนะกลุ่มคำแผนะห้องเยี่ยนห้องหมอกลุ่มไั่กลุ่มมันมันก็เห็ดดเบิร์ตผ่านมาเนะอันนี้อยากเสนอเนาะอันนี้ขออภัยด้วยโมเมนต์มาตอบโต้ทสภาขออธิบายเนานั่นตืมเนาะตามคําสั่งหรือว่าจะให้มีการตกลงไปเห็ดคําสั่งใหม่ตืมบอกหรือว่าจังไรตืมเนาะอันนี้ก็ขอความเห็นเลย แล้วก็สีน้ำเสนอรัฐบาลเนาะเพราะว่าที่พันธุ์ตกลงเป็นเอกภาพกันแล้วในตัวประเทศเนาะอ,อันนั้นอันนึงอยากเสนอแล้วนั่นแล้วปัญหาที่สองนี่เครื่องจักรพาห,าหนะเครื่องวิจัยลดล่างประกอบไหต่ละบอนนี่กะบ,บ่มีหันแล้วขั้นชีวะเนาะยาพันเอาเงินห้พวกขับไปเจาะพวกข,วกขกับไปเจาะกระย้ายหายแต่ละแข้งเนาะปี่นี่ก็ให้แข้งละร้อยล้านเนาะสำหรับกูเหตุหาร แล่ก่อนนั้นก็นให้ส0ล้านแต่ว่าทุนของตัวเองทุ่นของกระทรวงเอง40สล้านต่อมารัฐบาลแก้ให้จำนวนหนึ่งก็แก้ให้แล้วแต่ว่าสีให้ซื้อพาหนะห้ใหายลให้ยแต่ละบอลแต่ละบอลน,นี่กับโมีมันนี้เครื่องวิจัยนี่เครื่องวิจัยนี่เป็นสิ่งสิ่งติ่ตัดสินในการลงโทษแต่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวนี้นี่ก็มาหอดมืออื่นนี่ก็ยังประัานมีเนาะบ่ทัานได้ขนาะราคากับโบแพงคือขาวประชาว่าประมาณ30ปลายตื่นนี่ละเนาะ มันกับบทันได้ข่าวเดือนนี้นี่นะเดือนนี้มีเครื่องสามเครื่องในทั่วประเทศนี่อยู่อุดมไส้อยู่แขงยังอยู่นครหลวงยังจันทร์หอก็อยู่จัปาสัดกทุกแขงผักเนื้อผักแต่หวมเขามาหันเอาเขามาเครื่องมีใจเอาเอาเอา,เอายาเสพติดนั่นขามาายางหน่อยก็ตําสุดก็ต้องไปร้อยรายการจังเอาเขากวดได้กวดสุดหนึ่งนี่ก็ต้องผ่านประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์จังจําแนกได้ละเอียด จังสรรซ้ำส,สิได้ตัดสินซ้ำเสิได้ยขวดกาซ้ำสิรอดาคดีตละลบอนมาอีกก็ถือว่ามันเกิดใส่เวลาโดนนะแต่ข้าพเจ้าคิดว่าเรื่องกักขังคนยาเสพติดนี่โดนแน่กับยามันข้าพเจ้าว่ะมันยังบ่ได้ออกไปขายอีกเนาะเดี๋ยวยังตัดสินน้ำลัง่นาะเ้าคนขวบไปนั่นแหละคือว่าเนี่ยตอนนัได้อะไรมันก็บบรูทาปีละอย่างเนาะก็ค่อยๆแก้ไปตามทีเ่เขามีตามความ,มสามารถของเขาเนาะคณะ <c oughs> มีวัตถุสนองเพียงพอนี่ขาราพเจ้ากระสิประกอบคนนั้นมันเพียงพ่อคือกันอันนั้นแล้วอันนั้นเสนอแนวนั้นบาน,นี้ศูนย์บำบัดนี่ก็พวกเขานี่ว่าบ่มีบ่มีเดี๋ยวนี้มีอยู่สิบสามแห่งในทั่วประเทศและมีห้องหมอซุกสราป,ปีนเปว่ีนมีเจ้าแปดแห่งในทั่วประเทศแต่ว่ากซื้อห้องหมอซื้อศูนย์แะไรซื้อกว่าศูนย์บำบัด แต่ว่ามันสีได้บอมบัสซัมไดนี่ก็ขอให้ท่านก็ห้ามู้นากันว่ารัฐบาลเองหละมันตกลงให้อัตรากินทันเดือนหนึ่งแสนหาสิบพันกีบต่อคนเนาะคือสห้หนึ่งเสนอแหะเหลือกันสิ่าซสื่อเขาเศร้ากิโลกินคือคนปกติแข็งแห้งนี่มันบ่พอเป็นนักโทษก็ให้กินสิหากิโลสาจะเป็นนักโทษเลยแล้วก็ยังเหลือเงินหันหาพันต่อมือหนึ่งเนาะเงินหาพันต่อมือหนึ่งอันพ่อแม่น้อยสื้อกินบมดเลย ซื้อเขาซื้อน้ำซื้อ,อยังเบิดหลายเรืออีกพันกีบจังซื้ออาหารนะจังได้ไปไอไปซื้ออาหารคือเขาไปเจาะเสนอเหมือก่อนนั่นแหละดังนั้นอยู่ศูนย์บอมบัดหอยังต่างนี่ได้เพิ่มพูนผลิตผลแต่เอาห้องจักห้องงานมาใส่เบิดจำนวนหนึ่งได้ไปดึงมาหรือว่าใส่ให้งานเขาเองย่างน้อยก็หาสารแหยสารมองมาหายอยู่ละหรอกแจ้งว่าอะไรออกคำมาอะไรเขาแน่นันน่นแหละนอเห็ดนั่นแหละออกมาแต่มันยังหาไม่หาตอกหายังไม่เขาเห็ดจักสารเห็ดแหเห็ดมอง ขายพรไะด้อเงินจังอยู่ได้มาหอดมือนี้เนาะวันนี้นนสําหรับอนันแมนซูนมาบัดอนันนั้น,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 นี่ยกรัคบแคบครัคบแคบนันาะแล้วกับบทท่านมีการพินพปัววาให้จะเป็นระบบขักแนวบ,บทท่านมีเนาะดังนั้นข้าพเจ้าจึงสเสนอรัฐบาลรัฐบาลก็ต้องลงเห็นดีว่าให้จัดตั้งเป็นคณะสภกิจระดับรัฐบาลบ่ห้บ่ห้เป็นแบบผ่านมาคือของของกรมเฮานี่นะ จังสั่นมาหอดเดียวนี้หายเป็นของระดับรัฐบาลแล้วแต่ว่ายังบลท่านได้ประกาศได้คือบอกนายพลนายังเอาลายสื่อยังอยากได้แต่จังจะแบ่งกันว่าไพสีไปโคศนาค้นคว้าจากบ่อนได้ไพสีเอาอันใดมาอันใดมาหวานยาท้านั่งสียอามาจใส่เนาะสีหายประเทศได้สวยนะเนี่ยจังว่ากันว่าบําบัดนี่จังสั่นเดียวนี้เขากับไปเสนอหนึ่งเวียดนามเวียดนามเฮ็ดดีว่าเขาสีล่องทดลองสั่งศูนย์ให้พวกสหายบ่อนหนึ่งเราว่ะแล้วเราสีเอา คนนี่เขาประกอบครบสุดเบิดนับตั้งแต่เริ่มเขามาทำอิดนี่สิกินแนวใดสิปัวแนวใดสิแยกเพราะเพียรเพระเพียรไทยแต่ละแต่ละชนิดแล้วสิผ้าเห็ดเราบ้านีเฮาบ้าเห็นดีเราบ้าเฮ็ดหนังสือมาเฮ็ดหนังสือไปแล้วแต่ว่าสีด้ายบนลึกบ่แต่ว่าการเพื่อเห็ดอยเห็ดอีลีเนาะคือห้องเยียนการเมืองเขาขอเพื่อนเพป็นเห็ดแต่เจ็ดเดือนแล้วเบิดระบบห้องเยียนเนาะซองลอยหาสิบตื่นเป็นสวยแต่ว่าอันนี้เพื่อนก็ว่าสีสวยขั้นใดญแบบนี้เขาก็เป็นบทเเียนต่อไปเขาก็เห็ดนั่นนั่นเนาะแต่ว่าค่าสมมือนี่ม ข้าวทุกข้าวยากหรือยอนมันบ่มีเงินววนี่แหละก็มาเห็นนะเนาะมันเป็นอนันต์อนั้นแนวนั้นบัดน,นี้นนนนอีกตืมอยากเสนอพวกชายว่าที่บรรดาท่านได้เสนอมาหลายนี่นะเกี่ยวกับน้ำกระท่อมยาสูบไฟฟ้าหมักปุ่มเป่าอย่างต่างๆนี่พวกเากำลังปรับกฎหมายในกฎหมายฉบับเกาเ่าบ่ได้กำหนดจูนี่บ่คิดว่าจูนี่สิเกิดมีบ่เคยบ่เคยมี แต่บ <'s> <c oughs> ่ได้อ่านบ่ได้นําเขาว่าเป็นาอ่าทำหายต่อจิตประสาทนั่นอนเลยบ่ได้บ่ได้เขาดังนี้ปั๊บปั๊บกฎหมายใหม่แล้วเนาะจะเอาเข่าจะต้องได้ดาเนินคดีเดี๋ยวนี้ถึงว่าท่านมีกฎหมายบ่ท่านไหนมีระเบียบกฎหมายบังคับแต่ว่าพวกเฮาเกิดเอาเอาเบิดเนาะว่าแต่พวกซันส่วนที่ใสตัวนี้พวกเฮาก็จับเบิดสมมุติว่ัน้าที่มีในการอันนี้เนาะบัดนี้อีกอันนึ่งในบรรดาสหายว่าเจ้าหน้าที่พวกเฮานี่บ่ท่านอ่า เป็นมืออาซีบททนมีหลากหลายวิธีการอันนพวกเขามีแผนไปนแล้วเนาะกระสีบวบแจงยุ่นนี่ก็สีบวบวดอกหยานเตตมันสีหูแผนเท่าเลยมันสีลบเนาะเอากระมีแผนคล้องเท้าอยู่หันแล้วเนาะเครื่องแบบกระมีเนาะเครื่องแบบกระมีเนาะรีบุรีนุง่งสงขาสันเสือแขนสันกระมีสมุดหวานาน,านั่นทีพวกเขานำใส่หันมันกระมีรลายนั่น,น,หนแหละกระมีเบสร,รวมทั้งมาวิชาเฉโพะรวมทั้งเทคนิคต่างๆพวกเขามีเบดที่นำใส่ แต่ว่าคือพผกทานทับหูแวิทยาศาสตร์มันท่านสมัยอันหัวโปรตการไงที่พผกทานมาจับบปได้นี่มันก็จับบปได้แท้พวกนั่ยมันบปได้ออกเขื่อนมันนางเสวยสุขอยู่ผู้เฮดแต่มันลูกน้องแลนหาขับรถขับล่างหาแลนเอาเงินเอาข้ามให้มันนี่ยมันใส่วิทยาศาสตร์นี่เบิดในการนําใส่เทคนิคท่านสมัยนี่เบิดเนาะมันเป็นแน่นั้นังสันมันจึงมันจึงบ่ท่านมัหนาจะงสันพวกเขานี่ก็ พยายามเดี๋ยวนี้กำลังขับพยายามอยู่แล้วก็หาวิธีอยู่เพื่อซีเห็บจังสรนแล้วก็การฝึกอบรมการสั่งวิซ่าสิบการแก้ไขเป่าไม้ต่างๆนี่สียหายมันเก่งนี่มันก็คือสีคือสีหยาบอยู่ห้าบนในสั่งมาจะโดนหาก็เริ่มเฮ็ดมากนี่ก็จับเอาสายก็ซ้ายขอเฮียนจบวีซ่าอื่นผลมาหับพีสอบเบียดอันนี้แล้วก็มีอยู่ตัวจริงอยู่กับภาคส่วนน้อยน้อยหนึ่งเท่านั้นมันหมดทันหลาย แต่ว่าเรื่องวีซ่าการทหารว่าวีซ่าเทคนิคป้องกันตัวน่ะอันนี้นี่ก็กมีของเขาหแหละมีความสมมารถเหตุไดอยู่เนาะแต่ว่าเรื่องต่อสู้กับปัญหานี้นี่มอห้เชียชีวิตนี่ยพราใดมันเกิดต้องมีเพราะว่าเขาเดียวนี่เขาท่านสมัยแล้วเขาก็มี <c oughs> มีวิธีป้องกันตัวของเขาอีกเนาะเพราะว่าเขาเหตุร้ายแต่เขาก็ยาเนเมื่อเขาย่านเขาก็ต้องสองหาชิงที่ปกป,ป่องก้าวเองแ้วเขาก็ต้องต่อสู้น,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 นั่นนั่นอันนี้ผมเขาก็เหตด แล้วก็เสนอให้ทานบรรดาทานทัาบสาวว่ายาเสพติดนี่โมเมนต์มีแต่อยู่บานเขาเขาไปประชุมอาเซียนซิบป,ประเทศหรือว่าอาเซียนนาโพนเมือกี่นี่เศร้าวกว่าประเทศมีบดทุกประเทศเนาะแห้งกว่าเฮาก็มีห้ายกว่าเฮาก็มีเนาะเป็นมืออาชีพแบบข่าขายเถื่อนนี่ก็เป็นมาเฟียนักเอิญก็มีมีหอนยย่นขีผลนเขาเจาะขาขายแต่ว่าเฮานี่ เฮ็ดซ้ำนี่นี่ทาหากว่าทุกภาคส่วนประกอบส่วนนี่บางเทื่อเขาก็แก้ไขได้ดีเนาะอันนั้นจะเสนอว่าแนวนั้นได้ต่อบรรดาทานแต่ว่าก็มีวอผู้หาผลประโยชน์อันนั้นอันนี้ลูกหลายพอต่อหลายห่างแนวคิดบุกคือกันอุดมการบุกคือกันหรือว่าอุดมการบุกสูงทรงผู้มันทุกมันยากก็มีขาดแค้นอียงก็มีแล้วก็พอได้ก็เฮ็ดไปก็มีนี่พวกเขาก็ว่าตั้งแต่หูเขาก็ลงนี้นั้นไปแล้วเขาก็เคยบอกเรื่อยๆอยู่ มาเดียวนี่นี่มันโมแมน่าพวกศัตรูสีขาเขา,หาคนภายในเขาเองสีขาเขาเองนี่แหละลงมีไน้าย้ายนี่กับสมโวมแมนหน่อยยแต่ขาเห็ดมันอีกสามปีนี่ร้าย้อยคนนีลยลงมีไน่ยว่าตั้งใจมีส่วนนะพววพันไรออกซืซือไ้อุดนุ่นยังกับโม่หอยไรเป็นนานๆทานมากครับแต่มีอยู่แต่ว่ากแก้บากแก้ได้แก้อยู่ตลอดเดียวนี่แกททท้ทุกวันนี่แหละเนาะจรังนจริงบ่าว่า,วา สายยกระดับให้เป like, okay, sure ็น like มืออาชีพถ้าแท่ๆนี่เขาคือว่าคือคือสีคือสีได้กับบบสูงหรอกได้โบสูงเนาะแ้วก็ยังโมทันเห็นว่าประเทศได้เป็นมืออาชีพแต่แทแก่ยาเสพติดไดรับประเทศมหาอำนาจที่ท่านสมัยที่สุดก็ยังหลายอยู่พวกนั้นก็บอกมีมืออาชีพคือกันเนาะแต่ว่าเขาเหตุนี่เหตุให้มันสำนีสำนันนะคำว่ามืออาชีพเห็ดให้มันพอแก่ไครหรือว่าปั๊บปรุงให้มันได้สถานกเนาะอันนะอย่าเคยเห็นนะนั้น วันนี้อีกอันนึงที่พวกบรรดาทานได้สเสนอหนาเกี่ยวกับต้องต้องต้อง,องสร้างอาณาบ้านให้ปลอดคดีสร้างอาณาห้องเฮียนห้องหมออาณาเนี่ยให้ปลอดคดีเพราะว่าให้เบิ่งอยู่ในมติของศูนย์กลางนี่สาเอาตามเพิ่นนี่บ่เนาะเพิ่นว่า80%ดร์ซกับซุ้ม80%ดสิอนตหแล้วเจ็ดาะแตแต่ว่าขั้นสร้างบ้านได้มันก็คือกันกับเฮา,าสร้างบ้านพัฒนาเนี่ยคือกันกับการแก้ไขความทุกข์ยากนะ คันเฮ็ดแบบนั้นได้แท้มันก็ดีแล้วมันสิมีหยังแลต่กานว่ายัางให้ให้ได้แต่20%นี่ยังเหลือ80%นี่เฮาว่าโอ้ก็แห้งหยุ่งยากเลยบ้างบ้า,บา,บานเย่อเนี่ก็อยากปอดส่วนหลายแล้วอันนี้ขอให้พวกท่านเป็นถูกเอาจะเอาเอาใจใส่ติดตามแล้วก็เห็นดีว่าปฏิบัติาตามทิศของศูนย์กลางฮัลซาบ้าต้องต้องแก้ไขให้ได้80%เอาเอาเข้าข้อมตัวนี้เลยซะขับไเจ้า,จาว่านั่นแน่านาะบันนี้สําหรับเรื่อง <c oughs> เรื่องอันน่ะ สั่งกฎหมายสั่งนิติกรรมนี่วกเขาได้ปรับปรุงไปแล้วเราล่วมทั้งโทษประหารร่วมทั้งอภัยยโทษโทษประหารน,นี่ก็เริ่มแล้วเนาะเริ่มที่ว่าได้ได้ผ่านอ่าสำนักง,งานนายกแล้วได้ผ่านต่ออ่าคณะประจำสภาแล้วแต่ว่าวกเขายังมาขิดยา,ยากอยู่ว่าสิเอาวิธีใดเนาะมันก็มียิ่งเป่ามีแขนข้อมีซากยาแะไรเป็นให้สิเป็นปู่ประหารสิเอาแดนประหารอยู่บนใด ประหารแล้วไผาสีเอาไปเมียนคาบอนนาคุณนอไรต่างๆนี่มันว่าเรื่องงบประมาณเบิด้ดว่าเรื่องเงินเรื่องคับเบิดแล้วเขาเสียเหตุจังใดเนาะแต่ว่าผ่านมานี่โทษบางคนกับว่ายาเสพติดนี่ถือประหารชีวิตแล้วบโมหายอภัยยาโทษบันในห้องกับเป็นประธานอภัยยาโทษขันบอกอภัยยาโทษพวกส่วนนี้จักเสียอภัยยาโทษพวกส่วนใดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของนักโทษเป็นยาเสพติดเนาะมันก็ต้องได้อภัยยาโทษพวกนี้ พวกนี้มีความเค็ดหลาบมีความย่านกลัวแล้วก็มีความผู้ซึกกินแหนงแข็งใจสามารถปรับปรุงตัวเองได้แล้วก็บโมเมนหวัวโปโตการเป็นผู้ที่ถือล่อใส่ย่อนความทุกข์ยากับเพราะในหากาอภัยยาโทษได้ข้าพเจ้าคืนวานนั้นจังสันตัวนี้นี่ก็ได้วอากันอยู่แต่ก็คืดเบืองว่าศาสนาพุทธนี่ไปสั่งกันขากันนี่ก็คืดอยู่จักสีวานน่าไดแต่ว่าเป็นกะว่า คาแล้วนี่คนสิยานบวลหรือบอนี่บางเทือกกะบางเทือมันกะยานบางเทือมันกะบบยานาเาานพราะว่าเขา,ากะเขากะเห็ดมานี่จับคนมานี่ถือคุกจนทุกจนยากจนตลอดชีวิตมันก็ยังเบออยานอยู่ <c oughs> เป็นขนาดแต่ว่ากะการ <c oughs> มันอยู่ในกฎหมายบ้านเทาเพิ่นกะว่าเห็นดีให้ห <c oughs> ให้ <c oughs> ให้ให้หาสาไว้เขากะเห็นดีเห็นดีว่าจะจะต้องปรับปรุงกฎหมายนี่ไว้แล้วก็จะตั้งปฏิบัติไว้แต่ว่าสิเหตุน่าได้จังสืข์ขึ้นแผนละเอียดในระยะต่อไปอีกเติมเนาะขน่นแล้ว อันนั้นมันสำหรับการปรับปรุงกฎหมายอะไรระเบียบต่างๆครับเนาะบ้านี้มีบางทานได้เสนอว่าการแก่ไขผ่านมาเนี่มีผลงานหลายปันไดดีเด่นสำไรเนาะจากไฮยกละเอียดจุดเด่นบนเหตุใดต่างๆอยู่แข้งอะไรมันมีเปล่าไม้หลายแข้งอะไรมีเปล่าไม้หน่อยต่างๆพวกขาก็มีเบิร์ดเนาะมีแล้วมีละเอียดแล้วแต่ว่าท่านทานสนใจสะให้ออน้องเอาให้ หลังจากเตุนี้แล้วนี่มันมีผลดีแนวใดเพิ่มขึ้นแนวดาอน,นาคตณภาพมันเดี๋ยวมันลดลงได้ซ้ำได้นี่ยผมเขาจสรุปแล้วมีแล้วเนาะเดี๋ยวตามขาดคาเบิ่งว่าใน่าย่ายปีนี้เดือนเดือนหนาเดือนสิบเอ็ดสิบสองเนี่ผมเขาจะสรุปทั่วประเทศเกี่ยวกับปัญหาการปฏิบัติเวลาแห่งศาสตร์รโดยการแก้ไขปัญหายาเสพติดเดี๋ยวจึงพร้อมกันสังเกตตีราคาเบิ่งเดี๋ยวจะเสิร์ฟบรรดาการนํำของแต่ละแข้งหันดับเขามาประท่านแข้งหันดับเขา มามาประชุมเนาะแต่ก็พร้อมกันสังเกตตีราคาบึางว่าเอาจะควรแนวใได้เนวใด้เนาะอ,อันแนวน่นั้นเนาะวันนี้สําหรับเรื่อง <c oughs> อการสั่งวีซ่าซีให้นักโทษนี่นะหรือว่าบําบัดให้มันแข็งแห้งมันกลับเมื่อแล้วมันจะบอกินยาอีกนะตัวนี้นี่ก็สั่งสั่งความยุ่งยากยุ่ให้แก่บุคคลน,นั้นเนาะ เพราะว่าคนนี่ผู้มันสิปานี่มันบวามาบำบัดมันกบดปาและผู้มันอยากกินนี่เนาะปล่อยเมื่อไนี่มันก็กินเสมอว่านาน,านั้นนะแต่ข้าพปจ้าคือว่านในเวลาบำบัดนี่ในต่อไปนี่ก็ทิขคือว่าจะตตองใดจะจะจะ้าตองใดว้ากันละเอียดว่าเฮ็ุเป็นระบบขั้นแนวในการบำบัดเนาะแล้วก็เจ้าว่าว่าละเอียดตติมอีกว่าวิชาสีพสีเหตดแนวใดเลยตัวเดียวนี่มันบ่ทันมี่เลยโทันมีระบบแบบนั้นเถอะ ย้อนว่ามันย้อนขับแคบแออัดแหนกันอยู่คู่กับบ่มีผู้ฝึกกับบ่มีงบประมาณกับบ่มีเนาะกันบอกเรื่องงบประมาณนี่ก็บอกไปว่ามากกับขึ้นอตีตนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาราคาสินค้าขึ้นราคาเขาเพราพอกินเท่าเดี๋ยวนี้นี่เมื่อก่อนเัาไปขอนงินแห้งงานเลยเศร้าตนเนาะแล้วก็อันแก้ไขอันนั้นอันนี้เอาอนบริหารบริเนยุบไปยุบมากกับเพราะเด้แก่ให้เขาเจ้าได้กินเพราะว่าเขาอมาม่าแหละเขาบ่สวยเขาเดีมาบำบัดคนบำบัดนี่ยเป็นหลายมันเป็นอันนั้น่ะ แต่ว่าสี่สางวิชาสีให้มั่นนี่ก็ในต่อไปผุนแล้วในต่อไปจะสา่งแผนอะไรแต่ว่าผ่านมาเนี่ยบางท่านมีแล้วบางท่านว่าเป็นยังบ่เอา้องจ้าของงานมาใส่นี่ก็เฮ้าก็เริ่มเฮ็ดแหละอยโฆษณาแล้วก็คนควยแหละแต่ว่าเขาใหา้เงินเดือนตำหลายเนาะนักโทษให้แต่สามแสนกี่เพระาะว่าโอ้มันโฟอยางหน่อยก็หาหกแสนก็แค่นี้นต่อเดือนนะแต่ว่าก็ได้เริ่มเฮ็ดแล้วอยู่แข็งยังจันเฮ็ดแล้วอยู่ตานเปียวก็เฮ็ดแล้วอยู่บางบอนก็เฮ็ดแล้ว แต่ว่าเฮ็ดกับบ่บ,บ่กลุ่มพ่อทรายหรอกคนหกเจ็ดพันคนเฮ็ดแต่น้อยเดียวหนึง่งมันกับบ,บุตท่านพ่อเนาะอันนั้นจากเสน,นอน,อน,อน,อนันนั้นนะสำหรับการที่พวกเฮาเฮ็ดหน้าทีนั้นในยาผ่านมานี่ถื่นว่าตำรวจพวกเฮานี่ว่าว่าขอ้อมูลได้บ่ได้พักบ่ได้พอนหอกบ่ได้พักทุกยามทุกเวลาเนาะเดี๋เดี๋เคลื่อนไว้ตลอดอยู่เนาะกขอรายงานสี่แจ้งอธิบายต่อทางกองประชุมคืนนันนั่นนะถามว่าทันยังปัญหาใดที่บ,บ่ท่าน จะแจ้งขอถามตืมอีกก็ได้ครับท่านเจ้าอธิบายตืมเนาะก็ขอบใจท่านประธานขอบใจเนาะเอาขอให้ท่านห้องนนยกล้มตีก็กระทรวงประกโซยืนยกกระเที่ยงก่อนเอาเสนออีกประมาณสองทานถามตืมซะเออเอาเขตดเก่าเส้นสันๆเลยเด้อร์ขอบใจท่านประธานจ้าแจ้งเท่านั้นยันท่านนายกเนาะ บรรดาท่านสมาชิกส,ส,สภาและก็ข้าพเจ้าซื่อเวียงไซสีเวลัยอยู่สภาอาณาเขตเก่าขอมีบางคำถามถ,ามถึงรัฐบาลในการสก,กัดกั้นการต้านยาเสพติดในระยะพานมาก็คือแผนในตัวหน้านี้ข้าพเจ้าเห็นดีเห็นพร้อมในการสนับสนุนและจูนในนี้บรรดาประเภทยาเสพติดฟินกระท่อมเสพไฟอนาอยาสูบไฟฟ้าเธอมีความพิษในนี้ก็เห็นดีแต่ข้าพเจ้ามีคำถามนะนี้ ต่อที่ผู้ที่สูบหรือต้มกินอนาปอกแก้วเนาะปอกแก้วนะปอแกปอแก้วนี่กรณีจะมีคนพิษบอรหรือกรณีใดหรือที่จดอยู่ในะระดับใดเพราะว่าปอกแก้วนี่มันอยู่ตระกูลเดียวกับสาไอ้น้องกับสาอยู่พื้นฐานท้องถิ่นไทยเหนือเขาเอื้นว่าไฟมง่ไฟแมวเนาะต้มกินนี่ก็เมาคือกับสามันเป็นว่านกเข,าข้าคือกันเนาะฉะนั้นนี้เพราะว่าอยู่ในนี่นี รัฐบาลประกฏตว่าอนุญ,ญาตให้ปลูกเป็นยาบอนั่นะน่ะ,ะแล้วตัวนี้นี่จะเบื้งว่าถามทางรัฐบาลก็คือท่านนายกว่าปอแก้วหรือว่าต้นอันนี้นี่มันเป็นพืชประเภทไหแต่อยู่ทางเหนือนี่มันคือกันกับสาเนาะเสริมน,นะขอมีคำถามนั้นเนาะขอขอบใจตามตานขอ๋อก็ขอบใจเอาท่านหนึ่งอีกเส้นท่านได้สิถามบอเออเอาเส้นนี้ผลท่านผู้ชุดทไทยมัน ขอบใจท่านประธานก่อนอื่นขอเฮียนท่านประธานคณะประธานที่คารพเฮียนรัฐมนตรีพร้อมคณะเฮียนประธานแขกประแทนกรรมวุสุ่มข้าพเจ้าก้าเกี่ยมคำถาม3คำถามแต่ทางรัฐมนตรีก็ได้สีแจง้งแล้วสือไป2คำถาม,ามแต่ข้าพเจ้าเขามีคำถามแลกเปลี่ยนคำถามหนึ่งเกี่ยวกับการแก้ไขคดีอาญาเสติตรายใหญ่รายใหญ่ในส่วนร้ในพวกขวกเขา เห็นนบจุนวนหนึ่งนะแต่ว่าการดําเนินการทําหม่างนะแต่พกเข้าด้กักได้แต่ยาิสพติดหรือว่าพาชนะหรือว่ารถอื่นๆต่างนี้ส่วนเป่าไม้ต่างๆนี่เอาตัวลบนี้หรือว่าเอาตัวลบนี้ไปได้สนันพวกท่านจะมีวิธีการแนะนําสีนําอะไรเพื่อเหตุให้เอาบรรดาเป่าไม้ต่างๆมาดําเนินตามกระบวนการยุติธรรมขอขอบใจ ขอบใจขอเชิญท่านห้องนงนโยกลาดีกระทรวงป้องกันสีแจงเพิ่มเติมขอบใจ <c oughs> ท่านสมาชิกสภาที่ได้ามสำหรับปอแก้วนี่มันเป็นพืชชนิดหนึง่งแล้วก็เอ่นว่ามันจะขายคือกันซาแต่ก็เอ่นกันทรงเนาะก,กันทรงกับแมนและสสำหรับปอแก้วนี่ได้เอาเขาอยูใ่ในกองผสมขอ,ของขันเทิงลายเถ่อแล้วถือว่าสารยาเสพติดอยู่ในหันมีอาตาัตราเปอร์เซ็นต์น่อย เนาะเปอร์เซ็นต์มันบบสูงแล้วบทงขันว่าจะเป็นสารออกฤทธิต์ต่อจิตประสาทได้จังสันรัฐบาลแต่ตกลงหมอกห้กระรวงสาธารณสุขไปคนขวแล้วก็ตกลงให้เพล่นหัวมือเป็นการปลูกทดลองกับบางบริษัทเพื่อสกัดเอามันหนี่มาแล้วเพื่อไปเป็นยาปวดพญ,ญะเนาะอันนึ่งเป็นยาสองปอมันนี่เอามาผลิตเป็นฝ่ายตำผ่าตำแพร่ีนได้เิ้ ล่ำของมันนี่เอาไปผลิตเป็นเครื่องกันกระทบเครื่องยังหมวกกันนอกบอลืี่ยังต่างๆแล้เครื่องตังนั่งยู่ในย่น,นในยานยังมันมันได้เบิดคุณภาพของมันะนะดังนั้นแหะถาว่าตัวนี้นี่ขั้นเขาสุมใส่พร้อมกันปลูกและกามีการจะตั้งควบคุมนี่จะเป็นเศรษฐกิจจะพาให้หางมีมีเงินมีคำเพราะว่ากกหนึ่งนี่มันจะสูงประมาณสาสเมตร เนาะถ่าว่าบอลแม่นงามสามเมตรสองสามเมตรอันนี้แม่นว่าย่างบปท่านได้กำหนดเข่าแล้วอยู่ในกฎหมายกับไปท่านมีอยู่ในกฎหมายนี่ว่บ่อแดกบ่อแด้กำหนดเข่าอยู่ในว่าเป็นสารเสพติดเนาะทังสันปัจจุบันนี่เพิ่นก็ยังทดลองอยู่แต่ว่าให้ปลูกนี่บปท่านว่าเผยแพร่ได้ไปท่านหาพ้องว่าให้หาประกันเพิ่นยังมอบให้กระทรวงสาธารณสุขทดลองเบิ่งปีนี้แต่ว่าปีนี้จักได้เท่าไรเอ็กตาร์นี่แหละก็มีบางฝากส่วนปลูกอยู่ ทั้งวางเบี่ยงบอทั้งบันไดบันที่เหมาะสมเี่ว่าดินอุดมสมบูรณ์ครับเดีย๋ดยวนี้กำลังเหตุอยู่ก็ถือว่ายังยังบอท่านแมนกำหนดอยู่ในประเภทยาเสพติดเนาะขอขอตอบใน,นนั้นปัญหาที่สองนี่การแค่ไขคดียาเสพติดยใหไ่ที่เฮาดำเนินการทับมากนี่เขาเจาะลบนี้มากนี่คขานี้ไปนเะเหตุใดอันนี้มันก็นมีหลายเหตุการณ์เนาะบอกบรรว,ว่าแต่ยใหไงบางเือก็ดรายน่อยลายกลางก็มี แล้วเวลาข้ากักรถเวลามียาอยู่หันขาวกะไรไรไปแหลวมันก็จอดรถจอดรถแต่ข้าก็หุ่มจับมันก็ต้นรถก็แรนเข้าปลาไปเลยเนาะข้าวกะไรบ่ทันบางเือกบกลางคืนข้าวกะน้ำมันกับัวเห็นแ้วมันก็ไปเลยก็ได้แต่รถทันกับยาบางบอนแล้วไล่ไงนี่ส่วนไล่ข้าวกบจับกวดคนซอกถือว่าโตมันเองหันมันกับบ่ทันมันดอกก็ได้แต่พวกเปอาไม้หันแล้วเนาะแต่ว่า มันก็ได้ขึ้นบัญชีไว้ยอยู่ในปอบไม้ของพวกเขาในการติดตามแล้วกระทั่งซอกจับน้ำจับเมื่อมีการสักถอดแต่ว่ามันพวกส่วนนี้มันผัดบอยุบบยุเหลานี่บกกลับขึ้นมาอีกเนาะไปหลีอยู่บนอื่นเลยไปดำลงชีวิตอยู่บนไม้เลยแล้วก็บกกลับมาเนาะถ้ามันกลับมามือใดเขาเห็นอยู่ใส้เขาเกิดต้องเอามือนั้นน่ะอันนี้มันก็ขึ้นเขาขึ้นบัญชีไว้เบิรตตามหลักการของวีซ่าเฉพาะนี่แต่ละบ้านแต่ละเมืองแต่ละเฮื่อนแต่ละบอลเขาขึ้นบัญชีบัญชีไว้เบิดให้เป็นปอไม้ ปอไม้รดับได้ระดับได้ปอกไม้ดได้ไดคนแก่ไหวแก่สะแก่เงาหนาดหรือว่าติดตามเงาหนานต่างๆเนี่ยเขาก็ับมีมีมมของผู้เฮาเบอร์ทันเด่ะจังทันเดก็ขอให้ทานว่าแต่ว่าเรื่องเรื่องอันนี้ยากอยู่บนนี้เด้องปอกไม้ใหญ่ๆที่เขาจับนี่วัตถุของกลางต่างๆนี่มีหลายเนาะเป็นดินเป็นดอนคือลาย่านเนี่ยเสนอเป็นเพื่อนเป็นอาณาเป็นโฮงแฮมเป็นบ้านพักต่างๆนี่ก็หลังจากตกลงว่า ศาลตัดสินแล้วใส่ได้ยางเด็ดขาดแล้ววัตถุสิงของกลางๆนั่นต้องยึดเป็นของรัฐอันนี้ศาลตัดสินแล้วก็ต้องมันมอบให้กระทรวงอยุติธรรมไปข้นบัญชีจดแต้มจดจำารายงานให้กระทรวงการเงิน้ากันขายมาเดี๋ยวนี้ก็ยังบขัขคายกันทึ่งก็หายอยู่ก็ยังบังายเขาเดี๋ยวนี้นี่ยกับผูจ้จอาก็จะเสนอว่าตำรวจก็ขายเป็นนะกันว่ามูบุจะขายนะปราณน,น,นัน้นเนาะแต่ว่าเขาก็ระเบียบมันแนวนั้นกฎหมายมันเป็นอยนจังสัตย์ เขากระลอถ่ายอยู่พอชำนัญซ้ำสิได้ขายมาเดียนีรถล,ล่างอันเพ่เบิดแล้วเนาะรถปาราโดวอลเลนเกิร์เซอร์ใหม่ๆนี่ซ้ำส,สิได้ขายมาฮอตเวอร์นี้นี่เขาไปขายคันเดียวมาซื้อเคลืนหันต้องไปหาคันขายหาคันจึงซื้อเคลืนได้คันหนึ่งเนะาะคันอดีที่สุดขันเทิงเห็นดีนี่เอารถจำนวนดังกล่าวนี่อย่าเอาให้พนักงานมาได้นนที่เขาจะซื้อให้เขาอ่ะนะเอาไปย้ายไปย้ายเขาใส่รถเปลี่ยนป้ายใหม่ยังใหม่แล้วก็ตัดเงนินงบประมาณนี่ไว้กดีเขาเกิดวะ แค่เอาสิไปขายนี่โบได้กำไรมงึงมีกำไรแต่ว่าเฮือนสร้างดินดอนต้อนอยานี่ป้าใบด้นนี่แม่นว่าเปลี่ยนเปลี่ยนไร้ซื้อเวทเนาะหันหันเปลี่ยนเปลี่ยนอันนั้นอยังเอิญเปลี่ยนสัรศาสเลยนะขี้ดินนะเปลี่ยนเปลี่ยนซื้อคนเลยนะไปหาผูห้นหนั่นผู้หนี่งผู้นู้ถ่ายมากระซ่วงซับก็ออกใบตาดินหายไหมแต่ก็ว่าอันนี้เป็นดินถือต้องต่งตางๆมันก็เป็นไปนั่นน่ะย้อนซักซสาอะไรเนาะอ,อันนี้ก็เสนอนำเลยนะเนาะ อันนี้เราจะเสนอว่าสําหรับร้านใหญ่ๆคือเดียวนี่คือหถาไส้สนาที่เขาจับอยู่ไทยพุน้นเดียวนี่เขาก็ยังเสนอมาอยู่ว่าในส่วนยางมันได้สีเดนไดเฮือนสีเนดนใดห้องแฮมต่างๆสีเทนไดก็ยังเพราะท่านแกะตกเดียวนี่มิได้เสียค่าหนามค่าไฟายอะไรเขาอยู่ฮันแล้วการตำรวจไปย่ามีันก็เมื่อยนอนเลยเฮ้ยจักสีเดนไดนเนาะก็บพราะท่านสื่อท่านขายแถวเดียวนี่เนาะอันนั้นละเสนอแนวนั้นเนานกะก็ขอให้พักดันสวยกันในว่าผู้ขายนั้นเป็นจะได้ยังขายบุเป็นานาเนาะ ก็ขอบใจเท่านั้นเนาะ